นี่กันเร็ว โอ้โห เกมใส่หมวกด้วยเกม เออ นี่ใส่หมวกเหมือนกันเลยทีเนี้ย เออสามหนุ่มแล้ว กับไอ้ผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่สวยที่สุด
<laughs> โอ้
สวยที่สุดที่นี่แล้ว
แมนยูสวยที่สุดในนี่แหละ
ไม่ได้เลยผู้ใดมาเถียง
มีคนเดียว
เออมันบ่มีคนอื่นเหรอเด้ นี่ สายฟ้าน้อย
ยิ้มหวานกัน
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มเห็นฟันด้วยสิ ยิ้มเห็นฟันด้วย <laughs> ยิ้มเห็นฟันด้วยสิอ้ายฟันเหรอ ฟันเหรอ เอ้ ยามเย็นนะครับยามเย็น
นั่งดูก่อน
เห็นอะไรเห็น
เขาจุดพุทธตึมมาอย่างนี้
พ่อได้ไปแล้วบอกเขาถึง
เขาบ่ไปแต่กูนอนหูเมีย กูไปนอนนี่บ่ายหนึ่งกูจังลุกแล้วเขาสิจุดกระโพกไว้แห้งเหรอ
โอ้
ปิ้งย่างปิ้งย่าง
เธอเอาไส้มาอันนั้นหรอไม่ให้พ่อมันเหลืองละ
วันนี้ปิ้งปิ้งย่างย่าง
เอามาชิมดูสิไส้แล้ว
โอ้บรรยากาศขนาดพ่อใหญ่ทน
เออเอาลง
นี่ครับผมแนวกินพ่อใหญ่ทน แม่ย่อยแล้วบ่มาเดี๋ยวไปเนาะ
เดี๋ยวแม่ย่างเดี๋ยวเอานี่ไส้ขึ้นแล้วก็เอากุ้งลง
อยากกินเหรอ
ชิมก่อน
หิวแล้วบ่เกม หิวแล้วโอ
กินแต่เช้าคุณได้เขา
้
เที่ยงก็กินแต่ขนมปัง
นี่ครับผม
เหลือท้องไว้กินกุ้งด้วยนะลูกกุ้งยังไม่ขึ้นนะ
กุ้งขึ้นตอนไหน
เธอเอากุ้งขึ้นให้หน่อยฝั่งนี้น่ะให้เผื่อแกะให้พ่อกินกับลูก
ยังไม่เป็นเนี่ย
เธอเซียนแล้วค่ะ เธอเซียนอนันตการแล้วเธอ
เมย่อยเมย่อยมาบ่ได้แล้วเมย่อยยัง
เดี๋ยวพาไปส่ง
เดี๋ยวจะไปส่งเมย่อยเลยครับผม
ใส่เคี่ยวได้ปะมันเหนียวปลาบุรุ
ยำได้บ่ใส่ครับผม
เออซิม
แสงสุดท้าย ของปีนะครับผมของปีนี้นะครับผม ว่าเราจะได้เจอพระอาทิตย์ตกดินอีกทีก็คงเป็นปีหน้านะครับผมเนาะ นะครับผมถึงเราจะเห็นแสงแรกของ นะ เดี๋ยวปีหน้าเราถึงจะได้เห็นแสงอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้คือแสงสุดท้ายของปีนี้ 2,500 นะครับ 2568 นะครับผมนี่คือแสงสุดท้ายของปีนี้นะครับผมเนาะ นะครับผม กว่าเราจะได้เห็นแสงอาทิตย์อีกทีก็คือปีหน้านะครับผมเก็บเกี่ยวไว้ครับเก็บเกี่ยวไว้นะครับผมเนาะ นี่คือแสงอาทิตย์สุดท้ายของปีนี้นะครับผมเนาะ จะได้ปีนี้ก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ เราจะได้ดูพระอาทิตย์ ตกดินนะครับผมเนาะ นี่แหละครับผมแสงสุดท้ายของปีนี้นะ โอเคตามนั้น <laughs> สวยงามมากครับผมสวยงามมากนะครับพระอาทิตย์ตกดิน ยามเย็นก็คืนนี้ก็เราก็จะมาปิกนิกกันที่นี่นะครับผมมาแบบสังสรรค์กับน้องๆนะครับผมน้องเขยกับหลานๆนะครับเขาก็มานอนกลางเต็นท์ที่นี่เอารับบรรยากาศความหนาวเย็นของท้องไร่ท้องนาที่หนองแสงนะ บรรยากาศดีๆนะครับพี่น้องนะครับผมนะอู้ยนะครับผู้ใดอยากมากางเต็นท์มาขอกางเต็นท์อยู่ท้องหน้า family บ้านนาใดเด้อครับเด้อ นะครับผมครับนั่งกินกันอยู่พุ่นละ นะครับผม พร้อมกับแสงสุดท้ายของวันนี้นะครับผมเนาะของแสงสุดท้ายของปีนี้เลย นะครับไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะครับผมมันมีความหมายเด้ แสงสุดท้ายของปีนี้นะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่ได้เห็นง่ายๆเด้แสงสุดท้ายของปีนี้ปีหน้าเราก็จะได้เห็นอีกได้พระอาทิตย์นี่นะครับผมนะครับ นะ ปีหน้าถึงจะได้เห็นอีกนะพี่น้องเอ๋ย ค่อยขอบอก แต่คือบรรยากาศคือเราอยู่ที่ต่ำเนาะมันก็จะมีต้นไม้บัง มันก็เลยแบบบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแบบธรรมชาตินี่แหละครับผมอะไรที่เห็นชัดเจนเกินไปมันก็ บ่ได้ลุ้นนะครับผมเนาะ นะตามสไตล์ family บ้านนาแหละครับผม อะไรที่มันชัดเจนเกินไปมันก็ไม่ได้ลุ้นมันก็ไม่ตื่นเต้น นี่แหละครับผมแสงสุดท้ายของมือนี้นะครับผมเนาะ <laughs>